ห้า นาที Healing ร่างกายของคุณให้กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครัวปาง Power.insideout ค่ะ หากวันนี้นะคะ คุณอยากจะมา Healing ร่างกายของคุณนะคะ ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายของคุณกำลังเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าจิตใจของคุณเนี่ยต้องการการรักษาหรือการ Healing นะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะครูปังขอเวลาเพียง ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เราทำเวิร์กช็อปที่จะกลับมาดูแลร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณเนี่ยไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าหากคุณพร้อมแล้วนะคะ ขอให้คุณเนี่ยหาที่นั่งสบายๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆ relax ร่างกายของคุณนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังขับรถอยู่นะ ก็ stop คลิปวิดีโอนี้ไว้นะคะ แล้วไปทำที่บ้านนะ แต่ถ้าสมมติตอนนี้คุณอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีช่วงเวลาว่างๆ gap ห้า นาทีเนี่ย ให้คุณสามารถเริ่มเวิร์กช็อปทำพร้อมครูมะปรางไปเลยนะคะ โอเคค่ะ พอคุณหาที่นั่งที่สบายแล้วเนี่ยค่ะ ให้คุณ relax ร่างกาย แล้วก็ค่อยๆหลับตาลงนะคะ หลับตาลง แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย สบายๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้า รู้สึกถึงอากาศที่ผ่านไปยังโพรงจมูกของคุณ ลงไปยังปอดและหน้าท้อง หายใจออก รู้สึกผ่อนคลาย สบายที่สุด อยู่กับลมหายใจสักครู่หนึ่ง ให้คุณรู้สึกผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกาย สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือปัจจุบันขณะ ดึงสติกลับมา มายังบริเวณที่จมูกของคุณ สังเกตการหายใจเข้า และการหายใจออก ในตอนนี้ขอให้คุณนำมือทั้งสองข้างของคุณมาโอบกอดร่างกายของคุณนี้ ให้คุณรู้สึกถึงความรักที่คุณมีต่อร่างกายของคุณ ความรักที่คุณมีต่อตัวเอง บอกรักตัวคุณเอง บอกรักร่างกายร่างนี้ของคุณ ร่างกายของคุณทำงานอย่างหนักมาทั้งชีวิตเพื่อคุณ ให้คุณขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ ขอบคุณทุกอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ที่ทำงานมาเพื่อคุณ ขอบคุณลมหายใจ เข้า และลมหายใจออกที่คุณมี ขอบคุณสมองที่ชาญฉลาด และคอยคิด คอยรับรู้อยู่เสมอ ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้าง ทำให้คุณได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ขอบคุณรูจมูกของคุณ ที่ทำให้คุณสามารถหายใจเข้า หายใจออก รวมถึงยังสามารถสูดกลิ่นต่างๆได้มากมาย ขอบคุณริมฝีปากของคุณ ฟัน ลิ้น อวัยวะเหล่านี้ช่วยทำให้คุณสามารถพูดจา สามารถทานอาหารที่อร่อยได้ ขอบคุณหูของคุณทั้งสองข้าง ที่ช่วยทำให้คุณได้ยินเสียง ขอบคุณหัวไหล่ของคุณ ขอบคุณแขน ขอบคุณมือ ที่ช่วยทำให้คุณสามารถขยับแขน หยิบจับ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณขาของคุณทั้งสองข้าง ที่ทำให้คุณสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบาย และตอนนี้ขอให้คุณนำมือทั้งสองข้างขึ้นมาประทับที่หัวใจของคุณ ขอบคุณหัวใจของคุณดวงนี้ ที่สูบฉีดเลือด ทำให้คุณยังสามารถมีชีวิตต่อได้ถึงปัจจุบัน ขอบคุณหัวใจของคุณที่เป็นศูนย์พลังงานแห่งความรัก และศูนย์พลังงานนี้ทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความรักที่มีต่อตัวคุณเอง คนรอบข้าง และร่างกายนี้ของคุณ หากตอนนี้มีร่างกายส่วนไหน อวัยวะส่วนไหน หรือเซลล์ส่วนไหนในร่างกายของคุณ อาจจะทำงานได้ไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้เซลล์เหล่านี้ อวัยวะเหล่านี้ทำงานได้อย่างปกติอีกครั้ง ส่งพลังงานความรักไปยังเซลล์เหล่านั้น ไปยังอวัยวะเหล่านั้น และให้คุณมองเห็นภาพตัวคุณที่ตอนนี้คุณสุขภาพแข็งแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณรู้สึกมีความสุขมากๆ คุณรู้สึกถึงอิสระในการใช้ร่างกายของคุณ คุณรู้สึกมีความสุขจากข้างใน ขอให้คุณค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วกล่าวพร้อมกันกับครูมะปรางนะคะ ว่าตอนนี้ฉันฮีลแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ฉันคือคนที่แข็งแรง ทั้งกายและใจ ให้คุณนะคะ หลังจากทำเวิร์กช็อปนี้แล้วเนี่ย ให้คุณลองพูดคำพูดเหล่านี้ต่อ เวลาที่คุณนึกขึ้นได้นะคะ ให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยคือคนที่แข็งแรงแล้ว คุณคือคนที่แข็งแรงจากข้างในสู่ภายนอก การที่คุณเนี่ยค่ะกลับมาขอบคุณร่างกายทุกส่วนในร่างกายของคุณเนี่ยค่ะ คือสิ่งที่จะช่วยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยฮีลได้เร็วมากยิ่งขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าคุณละเลยที่จะมารักร่างกายของคุณนะคะ คุณมัวแต่ทำลายร่างกายของตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัว อย่างเช่นอาจจะมีพฤติกรรมที่คุณอาจจะรับประทานอาหารที่ไม่ดี คุณอาจจะเครียดเกินไป คุณอาจจะนั่งนานเกินไป ยืน ยืนเยอะเกินไป หรือพฤติกรรมนอน นอนน้อย นอนหลับตอนดึกอะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรา แต่วันนี้ค่ะ เรากลับมาคอนเน็กกับร่างกายของคุณ กลับมาคอนเน็กกับหัวใจของคุณเอง แล้วก็กลับมากล่าวขอบคุณกับทุกอวัยวะในร่างกายที่คุณมี กระบวนการนี้ค่ะจะสามารถช่วยทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยที่ตอนนี้อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ เมื่อคุณกลับมา take care ดูแลเขาอีกครั้ง และขอให้คุณรู้ไว้เสมอค่ะ ว่าร่างกายนี้เนี่ยรักคุณเสมอ เขาทำทุกอย่างเพื่อคุณตลอดเวลา แต่คุณต่างหากที่ลืมเขา ทำให้วันนี้ร่างกายของคุณ หรือแม้กระทั่งจิตใจของคุณเองนะคะ คุณลืมอ่ะ คุณต้องกลับมาที่จะดูแล take care แล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง ส่วนใครนะคะที่ตอนนี้รู้สึกว่า จิตใจตัวเองเนี่ยต้องการการรักษา ครูปังจะบอกว่าความจริงแล้วอะค่ะ คุณน่ะเป็นคนหนึ่งที่สามารถตัดสินใจได้ว่าวันนี้คุณจะเลือกความรู้สึกแบบไหน ถ้าวันนี้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกว่าคุณมีบาดแผลเต็มไปหมดเลย คุณอยากจะบอกว่าการให้อภัย ปล่อยวาง แล้วโฟกัสกับปัจจุบัน คือยาที่สามารถเยียวยาได้ทันที แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้น เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมองต่อเหตุการณ์นั้นๆ หรือแม้กระทั่งร่างกายของคุณเอง อย่างเช่นวันนี้คุณอาจจะป่วยก็จะไม่สบาย อยู่ที่ว่าวันนี้คุณเลือกมุมมองยังไง คุณไม่สามารถย้อนเวลากลับไป แล้วเปลี่ยนพฤติกรรมได้ แต่ปัจจุบันนี้ต่างหากคือคุณสามารถเลือกมุมมองได้ว่า จากสถานการณ์ตอนนี้ที่ฉันมีเนี่ย ฉันจะเลือกที่จะเป็นทุกข์ หรือฉันเลือกจะเป็นสุข แน่นอนค่ะ ว่าถ้าคุณเลือกจะเป็นทุกข์ อะไรอะไรก็ไม่ดีขึ้น ยิ่งทำให้ร่างกายของคุณแย่ลง จิตใจของคุณแย่ลง แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนมุมมอง คุณมองว่าอะไรตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้ แล้วอะไรคือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้เลยทันที และทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขกับปัจจุบัน กับสิ่งที่ฉันกำลังมี แล้วค่อยๆมองหาทางออกให้กับตัวเอง ครูบังก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะสามารถช่วยทำให้คุณเนี่ยค่ะ กลับมามีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ และเราไปใช้ชีวิตแบบมีความสุขด้วยกันนะคะ วันนี้ครูมาปาง Power Insideout ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ